เข้าไปเคลียร์เองเนี่ยวีระจะไปดำเนินคดีกับนายกอนุทิน นะผู้บัญชาการ กองทัพบก นะ นะครับ จะดำเนินคดีทั้งหมดเลยนะฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะอธิบดีกรมป่าไม้ด้วยเขาเขาพูดออกมาเองว่าจะเคลียร์นะครับก็จะพาประชาชนไทยที่เขาเตรียมเนี่ยเขาเรียกร้อง วีระอยู่ทุกวันเลยว่าอาจารย์ไปเองเลยอาจารย์พาไปเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับทุกจังหวัดในประเทศไทยเขารออยู่นะครับ ผมจะพาพี่น้องคนไทยนะครับที่ ทนรอนะครับการปฏิบัติของรัฐบาลไม่ได้เนี่ย เราจะไปเองครับจะไปรื้อเองเลยครับนะแล้วก็คอยฟังแล้วกันว่าผมเนี่ยนะครับจะนัดวันที่เท่าใด
เขมรจะออกแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ออกนะครับผมถ้าออกเนี่ยออกไปนานแล้วล่อนกระดาษออกไปเนี่ยหกร้อยห้าร้อยแผ่นแล้วนะครับถ้าออกออกไปนานแล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่ออกหรอกแล้วก็คาดหวังว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีวิธีการในการที่จะเอาอธิปไตยของเราคืนซึ่งมีการพูดคุยกันไปแล้ว
อะไร เจ บี ซี
ซี บี ซี อาร์บี
เออ
ซี
มันต้องเจอ อาร์ พี จี มันถึงจะนี่เออใช่ปะเออนั่นแหละมันจะมาอะไรทั้งสิ้นมันไม่ไปหรอกเชื่อผมเถอะ
ไอ้พวกละแวกไอ้พวกหอข้างแคร่พวกเนี้ยเชื่อไม่ได้
ยังไงก็อยากจะไล่ออกจากพื้นที่เรา
อย่าร้องไห้เด้อใช่แน่นอนไปเถอะ ไปอยู่ในที่ของพวกมึงเหอะ อย่ามายุ่งกับประเทศไทยมายึดพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้